สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับครูหน่อยที่โยคะมนัสนันนะคะ เลอบวง สีลมสเตททาวเวอร์ วันนี้มาเป็นตอนที่สองคลิปสั้นๆ ที่จะเราใช้วงล้อสำหรับการช่วยฝึกโยคะ ช่วยให้เกิดการพัฒนาช่วยคลายคอคอบ่าไหล่ช่วยคลายเมื่อย คลายปัญหาออฟฟิศซินโดรมได้เป็นอย่างดี นะคะทำแบบด้วยความระมัดระวังไปพร้อมกับการฝึกโยคะเป็นตัวเสริมได้เป็นอย่างดีนะคะครูทำไปแล้วตอนที่หนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่สอง มากขึ้นอาจจะทำให้ช้าลงนิดนึงไหม ชันขานะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนตอนแรกก็คือชันขาครั้งแรกเนี่ยให้คุณหัดทำความรู้จักและใช้วงล้อ ครั้งที่สองก็คือค่อยๆเอาฝ่าเท้าวางดันแล้วค่อยๆยกขึ้นค่ะ ขยับนะคะ ค่อยๆยก เพราะครั้งแรกตอนก่อนก็คือเราให้นวดนวดเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อหลังที่แข็งเกร็งเมื่อยตึงคลายและบรรเทา ตอนที่สองก็คืออาจจะโฮ ให้โฮค้างนิดนึงคุณทำแล้วคุณยกมือข้ามศีรษะ รอ นะคะ กรณีที่ หลังคุณแข็งคุณตึงคุณอาจจะมี หนังสือสมมติคุณอยู่บ้านคุณซื้อวงล้ออันนี้หรือใช้ลูกบอลคุณมีหนังสือหรือมีบล็อกหรือมีอุปกรณ์ที่จะช่วย พับรองรับศีรษะไม่ให้กระดูกกระดูกคอของคุณหักมุม มากจนเกินไปนะคะคุณอัพคุณเอามือแตะจับแล้วคุณเอาศีรษะวางไว้บนบล็อก ศีรษะวางไว้บนบล็อกอ่ะครั้งแรกเราชันขาหย่อนเข่า ขึ้นอยู่กับเราว่าอ่ะครั้งแรกครูอยากจะให้คุณเอาบล็อก ให้เอาวงล้อเนี่ยตรงอยู่อยู่ตรงช่วงของหลังล่าง ช่วงของหลังล่างจะเป็นการนวดและมีการโค้งอย่างนุ่มนวลเพราะวงล้อของเรากว้างนะคะค้างไว้รู้ลมหายใจรู้ไปที่หลังรู้ไปที่ช่องท้องรู้การหายใจตัวเองขอสามลมหายใจค่ะ ประมาณสามนะคะหลังจากนั้นคุณขยับ คุณขยับ เอามือรองศีรษะขยับให้ความตึงจะอยู่ตรงมาชายโครงและตรงเซอร์นัมตรงนี้นะคะ ค้างไว้ขอสามลมหายใจค่ะ มือประคองไม่ให้คอของเราเกร็งจนเกินไปนะคะตามลมหายใจตัวเองด้วยเท้าสองข้างช่วยประคอง ให้คุณทรงตัวได้ดี สังเกตได้จากตัวเองนะคะทุกครั้งที่หายใจออกจะเกิดการยืดและเกิดการคลายมากขึ้น แล้วก็ ขยับ คราวนี้เป็นหลังส่วนบนก็คือหลังตรงส่วนไหล่และตรงส่วนสะบักนะคะ แล้วก็นั่ง อยากจะให้เอามือรอง ชันขา โอเคค่ะ ทำพอประมาณนะคะ ค้างประมาณ สามสี่ ลมหายใจไม่ต้องนานมากเกินไปจนกว่าร่างกายของเราจะปรับ เราถึงจะค้างให้นานขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นเราก็ชันขานิดนึง โอบกอดแล้วเราก็บิดไปด้านขวา หันหน้ามองผ่อนไหล่ ให้ใช้กล้ามใช้กล้ามเนื้อเป็น counter pose อาสนะของโยคะเป็น counter pose ที่สมดุลนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับครูหน่อยที่โยคะมนัสนันนะคะ เลอบวง สีลมสเตททาวเวอร์ วันนี้มาเป็นตอนที่สองคลิปสั้นๆที่จะเราใช้วงล้อสำหรับการช่วยฝึกโยคะ ช่วยให้เกิดการพัฒนาช่วยคลายคอคอบ่าไหล่ ช่วยคลายเมื่อย คลายปัญหาออฟฟิศซินโดรมได้เป็นอย่างดี นะคะทำแบบด้วยความระมัดระวังไปพร้อมกับการฝึกโยคะเป็นตัวเสริมได้เป็นอย่างดีนะคะครูทำไปแล้วตอนที่หนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่สอง มากขึ้นอาจจะทำให้ช้าลงนิดนึงไหม ชันขานะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนตอนแรกก็คือชันขาครั้งแรกเนี่ยให้คุณหัดทำความรู้จักและใช้วงล้อ ครั้งที่สองก็คือค่อยๆเอาฝ่าเท้าวางดันแล้วค่อยๆยกขึ้นค่ะ ขยับนะคะ ค่อยๆยก เพราะครั้งแรกตอนก่อนก็คือเราให้นวดนวดเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อหลังที่แข็งเกร็งเมื่อยตึงคลายและบรรเทา ตอนที่สองก็คืออาจจะโฮ ให้โฮค้างนิดนึง คุณทำแล้วคุณยกมือข้ามศีรษะ รอ นะคะ กรณีที่ หลังคุณแข็งคุณตึง คุณอาจจะมี หนังสือ สมมติคุณอยู่บ้านคุณซื้อวงล้ออันนี้ หรือใช้ลูกบอล คุณมีหนังสือหรือมีบล็อก หรือมีอุปกรณ์ที่จะช่วย พับรองรับศีรษะไม่ให้กระดูกกระดูกคอของคุณหักมุม มากจนเกินไปนะคะ คุณอัพคุณเอามือแตะจับแล้วคุณเอาศีรษะวางไว้บนบล็อก ศีรษะวางไว้บนบล็อกอ่ะครั้งแรกเราชันขาหย่อนเข่า ขึ้นอยู่กับเราว่าอ่ะครั้งแรกครูอยากจะให้คุณเอาบล็อก ให้เอาวงล้อเนี่ยตรงอยู่อยู่ตรงช่วงของหลังล่าง ช่วงของหลังล่างจะเป็นการนวดและมีการโค้งอย่างนุ่มนวลเพราะวงล้อของเรากว้างนะคะ ค้างไว้รู้ลมหายใจรู้ไปที่หลังรู้ไปที่ช่องท้องรู้การหายใจตัวเอง ขอสามลมหายใจค่ะ ประมาณสามนะคะ หลังจากนั้นคุณขยับ คุณขยับ เอามือรองศีรษะขยับให้ความตึงจะอยู่ตรงประมาณชายโครงและตรง sternum ตรงนี้นะคะ ค้างไว้ ขอสามลมหายใจค่ะ มือประคองไม่ให้คอของเราเกร็งจนเกินไปนะคะ ตามลมหายใจตัวเองด้วย เท้าสองข้างช่วยประคอง ให้คุณทรงตัวได้ดี สังเกตได้จากตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่หายใจออกจะเกิดการยืดและเกิดการคลายมากขึ้น แล้วก็ ขยับ คราวนี้เป็นหลังส่วนบนก็คือหลังตรงส่วนไหล่และตรงส่วนสะบักนะคะ แล้วก็นั่ง อยากจะให้เอามือรอง ชันขา โอเคค่ะ ทำพอประมาณนะคะ ค้างประมาณ สามสี่ ลมหายใจไม่ต้องนานมากเกินไปจนกว่าร่างกายของเราจะปรับ เราถึงจะค้างให้นานขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นเราก็ชันขานิดนึง โอบกอดแล้วเราก็บิดไปด้านขวา หันหน้ามองผ่านไหล่ ให้ใช้กล้ามใช้กล้ามเนื้อเป็น counter pose อาสนะของโยคะเป็น counter pose ที่สมดุลนะคะ